สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูปลาค่ะ สอนอ่านคำพื้นฐานภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 คำที่ 31 ถึง 60 เป็นยังไงบ้างคะคำที่ 1 ถึง 30 นักเรียนฝึกอ่านจนคล่องแล้วใช่ไหม ถ้าคล่องแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มคำที่ 31 กันเลย กุนเชียง สะกดว่ากออุนอกุน ชอเอียงอเชียง กุนเชียง กุม สะกดว่ากออุมอกุม เก้ง สะกดว่ากอเองอเกง เกงไม่โทเก้ง เกะกะ สะกดว่ากอเอะเกะกออะกะ เกะกะ เกี้ยว สะกดว่ากอเอียวอเกียว เกียวไม่โทเกี้ยว แก่น สะกดว่ากอแอนอแกน แกนไม่เอกแก่น โกง สะกดว่ากอโองอโกง โกย สะกดว่ากอโอยอโกย โกศล สะกดว่ากอโอโก สอโอนอสน โกศล ขด สะกดว่าขอโอดอขด ข้น สะกดว่าขอโอนอขน ขนไม่โทข้น ขยำ สะกดว่าขออาขะ หอยออำหยำ ขะยำ ควร สะกดว่าขออัวนอขวน ขวนไม่เอกควร ขอบ สะกดว่าขออบอขอบ ขั้น สะกดว่าขออะนอขัน ขันไม่โทขั้น คาย สะกดว่าขออายอขาย ขายไม่เอกคาย คุณ สะกดว่าขออุนอขุน ขุนไม่เอกคุณ ขด สะกดว่า ขอโอดอขด เหยา สะกดว่าขออะขะ หอยอเอาเหยา เหยาไม่เอกเหยา ขะเหยา เขียด สะกดว่าขอเอียดอเขียด แข้ง สะกดว่าขอแองอแข็ง แข็งไม้โทแข้ง ไข สะกดว่าขอไอไข สะกดว่าคออะคะนออะนะ คณะ คม สะกดว่าคอโอมอคม ควบ สะกดว่าคออัวบอควบ คว้า สะกดว่าคอวออาควา ควาไม้โทคว้า คอก สะกดว่าคออกอคอก คะแนน สะกดว่าคออะคะนอแอนอแนน คะแนน คั้น สะกดว่าคออะนอคัน คันไม้โทคั้น คาย สะกดว่าคออายอคาย ก็จบกันไปแล้วนะคะคำที่ 31 ถึง 60 ค่ะ เด็กๆก็อย่าลืมไปฝึกสะกดนะคะ ฝึกอ่านจนคล่องนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะ อ่านให้คุณครูฟังบ้างนะคะ หลังจากที่เด็กๆฟังคุณครูอ่านไปแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ